กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาหาคุณพ่อเสี่ยงเนาะสิว่าเป็นพี่น้องผีกับแม่นได้ครับมีแต่ผีมาบอกงวดที่ผ่านมาก็เป็นคุณพ่อกิ่งตกสลาตายเนาะเพิ่นมาบอกศูนย์เก้าสี่ตัดเลนเข้าศูนย์เก้าตรงๆเต็มๆครับผมงวดนี้ได้ยินข่าวว่าหลานชายเพิ่งเสียชีวิตไป สองสามมื้อนี่ว่าสั่นตกน้ำตายโอ้ยแต่ได้ตนครับเด็กน้อยวัยรุ่นอายุสิบสี่ปีเนาะครับผมเนาะคุณพ่อเสี่ยงว่าเพิ่งไปส่งสการมากลับมามานอนฝันนำมาหอดเงินหอดจานไม่โชคให้ลาภเอาเลขมาให้สามตัวตรงๆแต่ว่าสิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พาน้องไปสอบถามเหมือนกับคุณพ่อเสี่ยงเนาะครับผมเนาะไปครับท่านผู้ชมว่าหลายใหญ่ห่างเดี๋ยวไปฟังน้ำกันผลบ่าวแอมกำลังตั้งอันกล่องอยู่ผลครับผมเนาะเดี๋ยวไปฟังเบิ่งครับผมแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง Star ชาแนล วี สอง ด้วยนะครับสวัสดีครับคุณพ่อเสี่ยงครับ
อ้าวครับ
สวัสดีครับพ่อเสียครับ
ผมสวัสดีครับ
ลูกหลานเลยอ่า
สวัสดีครั บครับผม
งวดก่อนนี่บ่าวแอมเพิ่นมาเอาครับโค้งสุดท้ายมั้ง
ครับ
เพิ่นบอกมาพ่อใหญ่หยังก่อพ่อใหญ่กิ่งบ่
ผีพ่อกิ่ง
พ่อใหญ่กิ่งแล้วตกศาลาตายสุก่อนนั่นแล้วบ้อก
โอ เพิ่นมาบอก
มาบอก
เก้าศูนย์สี่
แม่น
ว่าศูนย์เก้าสี่ครับผมศูนย์เก้าสี่ตัดเลนกะ
ศูนย์เก้าสี่
เข้าเต็มๆเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
กับสองหาเพิ่น
กับสองหาแต่มันมาศูนย์เก้าเต็มๆเลยครับท่านผู้ชมถ้าตัดเลนไปตัดก็คงจะมีโชคมีลาภกับคุณพ่อเสี่ยงเนาะครับผมเนาะงวดนี้มาอีกแล้วครับผมได้ยินข่าวว่าหลานเสียชีวิตอีกครับผมโอ
สวัสดีครับคุณพ่อเสียง้
ยมีแต่ผู้เสียชีวิตมีแต่ผู้ตายเนาะ
หลานน้อยตกน้ำตายว่าซั่น
ไปตกน้ำตายอยู่เขื่อนสิรินธร
โอ
ขอแสดงความเสียใจนำครอบครัวด้วยครับสาธุ
ไป้ตกน้ำตายก็เลยบางนี่ละบางไอ้สองสามมื้อนี่ได้บางสองสามมื้อนี่ละ
ไม่ไม่เลยบ่ครับ
ใหม่ๆนี่วางวันเสาร์วันอาทิตย์มานี่ละ
โอ้กินปีใหม่แล้วเนาะ
แม่น
ครับ
ไปไปตกน้ำตายตกน้ำตายก็เลยไปงานศพเพิ่นไปงานศพเพิ่นแต่กี้ก็เคยของหลานเนาะ
ครับ
อืมบ่เว้าหยังพอเอาพอเอาเพิ่นลูก
ขอโทษขออภัย
ซ้ำมาลูกอ้ายก็ได้ลูกหลานลูกหลานอ้าย
เอฟซี
ลูกอ้าย
เออว่าอ้ายเพิ่นหลานเพิ่น
อื
แต่ว่าพอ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 ใหญ่เขานั่นเป็นอ้ายผม
ม อืมบอกง่ายๆกับพี่น้องกันนั่นละ
บอกสิซะ เออพี่น้องกันหลานลูกหลาน
กับว่าหลานนั่นละเนาะ
แม่น
อืมเป็นหยังเพิ่นจังไปตกน้ำตายอยู่เขื่อนพ่อ
ตายมา ไปเขาโรงเรียนอยู่พิบูลไปเขาโรงเรียนอยู่พิบูลน่ะก็สิยามหยุดของเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยอยู่ในวัยสิบสี่อยู่ม.ต้นนี่ละ
ก็สิไปหาเล่นน้ำอยู่ในน่ะเนาะ
สิบสี่เออไปหาเล่นน้ำเล่นในบัดนี้ก็ไปตกน้ำตายไปตกน้ำตายก็มื้อเดียวไปห่มไปเย็นน่ะก็เลยไปงานศพเพิ่น
อืม ครับ
ไปงานศพเพิ่นมาแล้วมาฮอดจังไดโดดมายามแลงมานอนโดดพ่ออ้าวพ่ออ้าวพ่ออ้าวมาเอามึงตายถึงมาหยังล่ะพอจะมาบอกเด็กเจ้าว่าซั่นห้วย้
โอ
มึงมึงมึงก็จักเด็กคือสมบอกมึงเป็นเด็กน้อยทั้งพ่อใหญ่ว่า
ครับ
จักอยู่ว่าซั่น
อืม
ตัวไหนแล้วมึงสิบอกกูซั่นห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสอง
เออบอกว่าห้าเจ็ดสองว่าซั่น
ห้าเจ็ดสอง
อืม
ห้าเจ็ดสอง
สามตัวเลยครับท่านผู้ชม
นี่ละคิดพี่หน้าเอาห้าเจ็ดสองห้าเจ็ดสอง
ครับ อายุจักปีกว่าครับ
อืม
สิบสี่
สิบสี่ปีครับ
อายุสิบสี่ปีเขาโรงเรียนอยู่มสอง
เด็กน้อยผู้ชาย
โอ้มสอง
มสอง
ผู้ชายบ่ครับ
อืม
ผู้ชาย
โอ้
โอ
ครับ
้
นี่ละสิบสี่
โอ้แสดงความเสียใจนำเด้อครับผม
เสียใจนำหลายๆครับ โอ้เนาะขนชิงลูกหยาบหยาบเลยนี่โอ้ยสงสัยเพิ่นมาฟังอยู่บ่จักอยู่
นี่ละ มันจังว่าห่วย ถือมีแต่สุกรกับพ่อใหญ่กิ่งมาบอกไอ้ศูนย์เก้าสี่กับห้าสอง
อื ม ครับ ครับผม
เออมันก็ไม่บอกหนึ่งห้าบ่ตัวหนึ่งก็
ครับ
เออตัวเก้าศูนย์น่ะใครว่าถืออยู่
ศูนย์เก้า
สิ
ศูนย์เก้ากับห้าสองบ่มาบอกตัวนั้นน่ะ
ศูนย์เก้า แม่น
สองห้าผิดแต้มหนึ่งครับว่าแต่ตัวนั้น
เออ เออพี่เตรียมนี่
เชื่อนว่าอัน
แต่บนถึงตัดเอาตัวสามตัวตัดเอาอะไรอยู่
สม สมคุณพ่อละว่าเนาะเป็นพี่น้องผีเนาะ
ครับ
<laughs> มีแต่เกี่ยวแก่กับแต่มีเกี่ยวแก่กับพวกคนตายที่มาบอกเด็กบอกหวย
อื
ฟันแม่น
เออนี่ละให้พี่น้าเอาเด้อ
ม ครับผม
พ่อใหญ่ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ทั้งเขาแล้ว
ครับ
อื
ลองมึงแล้ว
ม
ครับ เอาลอตเตอรี่ไว้แล้ว
เอาไว้แล้ว
ครับ
เด็กน้อยผู้ชายครับผม ก็สิหยุดโรงเรียนเนาะก็สิไปหาเล่นน้ำเล่นในแหล้วครับผมเนาะ
ก็จะไปหาเด่นน้ำเด่นในนี่แหละของเด็กหน่อยความไหวนั่น
อืม
เขาไหวเด่นน้ำเด่นในความมากน้ำตัวจำนั้น
แม่นเด็กน้อย มหนึ่งมสองควรไปหาเล่นหาหัวดีแหล้วส่ำนี้โอ้จะดีโตนเนาะอ่ะครับผม
แม่ นี่ละพี่น้าเอาเด้อ
บ่ว่ากันละเกิดแก่เจ็บตายเนาะพอเนาะมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติของคนเฮา
ว่าแม่นแม่ของธรรมดาธรรมชาติ
ครับผมแต่ว่าขอให้ทุกท่านอยู่ในความตั้งมั่นอยู่ในความบ่ประมาทบอกง่ายๆซะครับผมบ่ประมาทก็ยังเล่นน้ำเล่นในครับเฮาบ่ไปเล่นมันก็บ่ตกก็คือว่าล่ะครับคันเฮาบ่ประมาทเนาะมันก็หลีกเลี่ยงไปได้น้อยหนึง
ครับ จังสิได้ชื่อเอาอันนั้นเอา
เนาะพ่อเนาะ
คือว่าคือสิมันมันบอกคักปานนี่บ้า
ไปไปส่งไปส่งเพิ่นแล้วส่งเพิ่นไปป่าแล้ว
แม่น
กลับมานำมา
กลับมามาย่ามเออมาย่ามแดงก็มานอน
นำกดมาเลย
เออนอนก็สิมามานอนไปส่งมาแต่มานอนมานอนก็มาฝันนี่แหละบางนี่แหละบางมันสิฝันบางตีสี่ตีห้าสิใกล้สิแจ้งนั่นแหละฝัน
อื ม
ฝันมาพอเอาพอเอามานี่ละห่วยแม่หยังล่ะว่าซั่นมาหยังล่ะว่าซั่นก็สิมาบอกเรียกเจ้าว่าซั่นห่วยมันคือเว้าง่ายตายแต่ว่าซั่นมึงจักว่าได้เรียกตัวใดล่ะห้าเจ็ดสองว่าซั่น
อืม
ห้าเจ็ดสอง
เว้าแล้วก็ หนีเลยก็ไป
สองตัวก็บ่บอก
บ่บ่ห้าเจ็ดสองบอกว่าซั่น
หาเจ็ดสองตัวเดียวเลย
ห้าเจ็ดสองก็บอกว่าบ่มีสองตัวเลยบอกตัวนั้น
อ
อืมื
มเอาเนาะมาแอมเนาะโอ้ก็แสดงว่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภมาเนาะเห็น
ครับ ครับ
นี่เรื่องกันตัว
ลุงเห็น เอาไป
ครับ
ส่งจังซี่เนาะ
ครับ ครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ อันผีที่อันตกศาลา ตายนั่นเพิ่นมาบอกเลขศูนย์เก้าถูกนั่นเพิ่นมาหาอีกแล้วบ่ครับ
บ่บ่มา
ยังบ่มา
บ่บ่ บ่
โอ้ยผิดพลาดเดี๋ยวต้องติดตามอีกเนาะครับพ่อเทืองเนาะ
ติดตามติดตาม
พ่อใหญ่หยังเกาะ
ผมผมพ่อใหญ่กิ่ง
เออพ่อใหญ่
พ่อจริง
ก็ที่ว่าพ่อใหญ่กิ่งมันก็กิ่งเก่าก็เลยว่าเราตายก็เลยว่าเก้าศูนย์นะก็
กิ่ง โอ
ครับ
เราถือกับเราบอกอีกว่าเหมาะกันนะตัวนี่ตัว
้ อื ม
ครับ
ฮะ
ตัวเลขครับถือให้ เอฟ ซี นะครับ
ยกให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่พ่อ
แคปหน้าจอไว้ครับ
นี่เด้อครับผมท่านผู้ชม
นี่ละนี่ละ
เลขตัวเดียวคุ้มเดียว
นี่อายุ อายุสิบสี่ปีเขามาบอกลูกหลานมาบอกห้าเจ็ดสองอายุเขานั่นสิบสี่ปี
อ๋อสิบสี่นี่อายุเพิ่น
แม่นคิดเบิ่งเอาที่หน้าเบิ่ง
อ๋อ ครับผม เพิ่นมาบอกหาเจ็ดสองตัวเดียวแขนๆเด้อครับท่านผู้ชมเป็นผีเด็กน้อยวัยรุ่นครับผม
แม่น แม่น ครับ
หยุดเรียนก็สิพากันไปเล่นน้ำเล่นในเนาะตกน้ำตายโอ้ยแต่ดีโตนเด็กน้อยกำลังอันนี้เนาะอ้าวมาว่ากันครับเรื่องเจ็บแก่เจ็บตายแต่ว่าเพิ่นก็มาให้โชคให้ลาภห้าเจ็ดสอง เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผมเนาะก็บ่แน่ครับเพิ่นอาจจะมาให้โชคลุงให้โชคอาวก็เป็นไปได้เนาะอาจจะเข้าสามตัวตรงๆสองตัวจังๆก็ได้หนึ่งสี่นี่เป็นอายุเพิ่นเด้อครับท่านผู้ชมเพิ่นบ่ได้บอกเป็นแค่อายุ
อายุอายุอายุหนึ่งสี่
อ้าวไผมักก็พิจารณาเองเนาะแคปหน้าจอไว้เบิ่งเพราะเที่ยงเองก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับผมแนวทางของจากกินแบ่งของรัฐบาลครับผมงวดของวันที่สิบเจ็ดมกราคม เดือนนี้ออกวันที่สิบเจ็ดครับผมเนาะให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกับตัวเลขของน้องที่เพิ่นเสียชีวิตเนาะครับผมเนาะห้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดสองไปซื้อไว้ให้ถึกสามตัวตรงๆให้มีเงินมีคำกันสุขสุขคมคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไปใส่ครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีผึ้งน้องช้างขอบคุณคุณพ่อเสี่ยงหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับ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 
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดโตไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เอ่อ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เออเขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว <chuckles> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคือจังซี่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าถ่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันบรรษัทดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา